โอ้ยเสียงกา ไม่ไปไหนเลย <laughs> เสียงดังลั่นเลย ทั้งเสียงกระรอกทั้งเสียงกาทั้งเสียงนก โน่นกระรอกก็วิกแวกวิกแวก นี่เป็นร่มโอ้โหฟังเสียงค่ะ ฟังเสียงปลากระโดดจับปลาเล็ก โน่นเสียงกระรอก พอเสียงกาหยุดแล้วเสียงกระรอกก็ขึ้นมาร้องหาคู่ โอ้ตัวนั้นเขาไป ฝั่งเลยค่ะ มืดมืดมืด ตัวสีดำอ่ะ โน่น โน่นเสียงกระรอกวิกแวกวิกแวก ไวไวม้วนตัวกลับลงไปเลยค่ะ โอ้โห ตกใจกระโดดกันไปหมดเลยเสียงปลาใหญ่แควกขึ้นมา แล้วไปโซนอื่น ภาพไม่ชัดตรงนี้ <laughs> ดูค่ะดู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  โอ้ไปแล้ว โอ้ใหญ่มากค่ะ อืม ลมมาค่ะ ลมแรงมากค่ะ ตัวนี้ใหญ่จริงๆ มุดเข้ามาได้ไงเนาะ ใต้รากไม้เนี่ย โอ้ แล้วเขาจะถอยกลับยังไงอะ นู่นน่ะ นั่นเสียงนกเสียงกาค่ะ วุ่นๆกันเลย โอ้ดูปลาเล็ก เยอะมากค่ะ อืม นี่เป็นทางยาวไปนี่ค่ะ ลมก็เข้าโทรศัพท์ ลมแรงมาก ลมแรงแรง วุ่นกันอยู่ทางโน้น <laughs> ปลาใหญ่กับปลาเล็ก ฟังเสียงกานี่ดังกว่าเพื่อน เป็นคลื่นกันนะ น้ำเป็นคลื่น ภาพไม่ชัดเลย เรามองไปทางโน้นน่ะชัดกว่า กลุ่มปลาเล็กทางโน้นนะคะ นู่น อ่ะเสียงกระรอกก็มา <laughs> รู้เสียงอะไรต่อเสียงอะไร โอ้ปลาใหญ่ก็ขึ้น ฟังเสียงนกค่ะฟังเสียงนก โอ้ปลา โอ้นกมันอยู่ใกล้เลย ปลาไม่ค่อยเข้าฝั่งนะคะ วันนี้เงียบเงียบ แล้วแต่วันค่ะแล้วแต่วันบางวันก็ขึ้นเยอะมาก ตัวใหญ่ก็จะไม่ขึ้นฝั่งค่ะเห็นไหม เงียบค่ะวันนี้เงียบ ไปแล้วนก <laughs> คือจะไปไหนกัน รอดูปลาใหญ่ก็จะเห็นแต่ปลาเล็กมา <laughs> วันนี้ดู เห็นแต่ปลาเล็กเต็มฝั่งเลยค่ะ ปลาใหญ่ไม่เข้ามา มาน้อยที่สุดมาก็มาน้อยค่ะมาไม่ได้เยอะเป็นกลุ่ม ปลาใหญ่ เงียบ โอ้ โอ้โหมาแล้วค่ะตัวนี้ โอ้ ใหญ่มากใหญ่มากค่ะ โอ้ไปแล้ว ไปแบบงามเลยค่ะ ไปแบบงามเลย อืม ไปโน่นเลยค่ะ โอ้ สวยมากเลย สวย โอ้ เสียงกา มาดังอยู่ใกล้ๆ ร้องอยู่ใกล้มาก อืม ตัวนี้อยู่ในน้ำ มองไม่ชัด นู่นอีกตัวค่ะ อยู่กับปลาเล็กเป็นกลุ่มๆ เสียงกาดังมาก นู้นนะคะ ลึกๆๆๆลงไปอีก ใหญ่มาก รุ่นนั้นน่ะ นู่น ตัวใหญ่อยู่ในน้ำลึก นู้นเลยค่ะ อื้อฮือ โฉบปลาเล็กไปแล้ว ไปแล้วค่ะ อ้าย แต่เขาไวมากนะคะ เขาไม่เชื่องช้าเหมือนน้ำขึ้น ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาไวมากค่ะ เขามาให้เราเห็นแวบๆๆแล้วเขาก็ กลับลงไปกลางบึงเลยอะค่ะ โอ้ ใหญ่จริงค่ะ โอ้ ไปแล้ว โอ้ <chuckles> งามมากเลย <chuckles> โอ้โฮ อุ้ย นกไปแล้ว <chuckles> นกไปเป็นฝูงต้องอยากดูปลา โอ้ งาม อุ้ย มาใกล้จังเลย ไป อืม เสียงเครื่อง ปลาก็อยู่นอกฝั่งค่ะ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึงใหญ่ บึงรับน้ำค่ะ ที่กรุงเทพค่ะ เอ้า นกน้อย นกน้อย อุ้ย นกน้อยน่ารัก <laughs> ร้องจิบๆอยู่ใกล้คุณยาย เออ นกตัวเล็กๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาหากันเป็นประจำ <laughs> โอ้ย ไม่รู้จะขอบคุณยังไง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง สุขสมหวังดังใจคิดทุกสิ่งทุกประการนะคะ ขอให้ท่านรวยๆ สวยๆกันทุกคน สุขภาพแข็งแรงค่ะ เจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะนะคะ ในวันปีใหม่ ปีใหม่ก็ผ่านมาแล้ว <laughs> สองวันสามวันแล้ว โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บายค่ะ สวัสดีค่ะ